สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะพามากินตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ เมนูง่ายๆผักก็มีแต่ปกกระถินแก่นะคะ พี่น้องที่เย้าเอาให้เบิ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ กินง่ายๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อืม แซ่บ หนาก็มาแบบหนาสดเลยพี่น้อง เพลงงานเขาได้แล้ว มา อืมแซ่บ ตำซั่วข้าวปุ้น ใส่บุ้งซื่อๆค่ะ บักกะทินย่ามากินแบบนี้ มันแซ่บกว่าแบบบอกเลยค่ะ อืม สิเฮ็ดบ่ยาวเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่า ง่ายๆค่ะบ่พิธีรีตองปานใดค่ะ อืมแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยเอาหยังมาแลกก็บ่ยอมค่ะขอให้ได้ข้าวปุ้นพอ กระถินแก่ สิบ่ได้กินเบิดเด้อค่ะพี่น้องเอาเจ้า สองสาม นาทีพอนะคะแล้วจะสิฟ้าวไปธุระต่อ อืม ห้องก่อนก็ บักกระถินแก่ โอเคนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อของนะคะพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า เมนูอาหารที่เก่าค่ะ สวัสดีค่ะ